สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ KKP Focus ค่ะ รู้ลึกรู้ทันการลงทุนโดยกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนเป็นประจำนะคะ ปาล์มศินิดาเพชรวีรกุลค่ะ
ผมออสตินปิยศักดิ์มานสันครับ
และสัปดาห์นี้ค่ะปามอยากพาดรออสตินนะคะและคุณผู้ชมนะคะไปเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นในการต่อยอดความมั่งคั่ง ผ่านสินทรัพย์ที่เรามีอยู่จะทำยังไงนะคะให้เงินสามารถทำงานไปได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะคะมีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจนะคะนั่นก็คือ World Wealth Report 2015 ปำนำมาจากเว็บไซต์นะคะซึ่งก็บอกว่าตัวเลขของ
ครับ
High Net Worth หรือว่าผู้ที่มีความมั่งคั่งนี่เราวัดยังไง นั่นคือวัดจากคนที่จะต้องมี
ครับ
wealth หรือว่าความมั่งคั่งไม่น้อยกว่า 30 ล้านบาทใช่ไหมดรออสตินคะ
ครับหรือว่าประมาณ 1 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมครับจริงๆหลักๆดูที่ดอลลาร์เทอมก็ได้ก็คือ
ใช่แล้วค่ะ
1 ล้านเหรียญแปลงเป็นไทยก็ 30-35 แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วผู้ที่มีความมั่งคั่งเหล่านี้นะคะหรือว่า High Net Worth นะคะมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ มาดูตัวเลขของเอเชียกันบ้าง
ครับ
นะคะมีจำนวนทั้งหมดนะคะ 4.7 ล้านคนนะคะซึ่ง 4.7 ล้านคนนี้คิดเป็นมูลค่าราว 16 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว
โอ้ถือว่าเป็นเท่ากับเศรษฐกิจของอเมริกาเลยครับผม
โอ้โห และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะถ้ามองไปข้างหน้าอัตราการเติบโตจากวันนี้ไปในอนาคตข้างหน้านี่มีการเติบโตสูงถึง 11% เลยทีเดียวค่ะดร
ครับผมภาพของจำนวนผู้มั่งคั่งหรือ High Net Worth ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยถ้าเป็นของไทยหรือในของเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของกิจการซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมในขณะที่ของในสหรัฐหรือว่าในของฝั่งตะวันตกเขาเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขามั่งคั่งขึ้นก็เกิดจากการที่เขาไปลงทุนในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ อ๋อ นั่นเอง เพราะฉะนั้นใน 4.7 ล้านคนที่ว่าในเอเชีย ถ้าเป็นคนไทยนะคะ มีทั้งหมด 91,000 คนดรออสตินคะ
ครับผม
แล้วจริงๆ คิดเป็นเม็ดเงินเนี่ย 560,000 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันก็ไม่น้อยเหมือนกัน และที่สำคัญอัตราการเติบโตนั้นสูงกว่าเอเชียอีกค่ะนั่นก็คือ
ครับ อืม
14% เลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ ก็เท่าที่เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่า
ใช่
research ที่คุณปาล์มทำมานี่แน่นมากนะครับว่าเห็นภาพว่าการเรื่องของการเติบโตของ
อืม ค่ะ
กลุ่มผู้ที่มีความมั่งคั่งหรือ High Net Worth ในไทยเนี่ยสูงมากขึ้นเพราะว่าหลักๆก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการนะครับการที่จำนวนมากขึ้นก็แสดงว่ากิจการเนี่ยเติบโตมากขึ้นด้วยครับผม
อ๋อ อืม โอ้แสดงว่าภาพนี้ก็สะท้อนการเติบโตของกิจการด้วยซึ่งอันนี้เป็นมาจากกิจการไหนเป็นสำคัญ
ถูกต้อง
เป็น SME หรือเปล่า หรือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่คะ
ครับถ้าเป็นของไทยเราส่วนใหญ่จะเป็นกิจการครอบครัวนะครับครอบครัวหรือ SME นะครับจะเห็นว่าอย่างเราเนี่ยก็จะเป็น
อืม ค่ะ
generation ที่2ที่3นะครับที่ได้รับการต่อยอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ซึ่งสามารถทำธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จและก็เติบโตขึ้นครับผม
ค่ะ โอ้แต่ว่าจะมีหลักการลงทุนหรือว่าวิธีคิดเกี่ยวกับธุรกิจ SME นี้ยังไงกันบ้างอะคะ
ครับคือเรื่องของหลักการลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะเงินหรือความมั่งคั่งที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ของไทยนะอย่างที่เรียนไปว่าเราเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ ใช่
เงินที่ได้ก็นำเข้ามาบริหารใน กิจการของเราหรือไม่ก็ไปฝากธนาคาร ซึ่งมันผิดหลักการนะครับผม
อ๋อ
หลักการหลักๆ ก็คือว่าการลงทุนเนี่ยเราควรจะกระจายความเสี่ยงหรือ asset allocation ใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้ลงในกิจการใดหรือว่าทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่งมากเกินไป เพราะนั่น
อืม
ตามศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า put all egg in one basket ฉะนั้นถ้า
อ๋อ
basket หรือว่าตะกร้าเนี่ยมันหล่นไปนะครับผม egg หรือว่าไข่ก็แตกหมดก็ไม่ได้
แตกหมด อ๋อคือไม่ควรจะใส่ไข่ไว้ในตะกร้าเดียวหลายๆฟองควรจะมีการกระจายความเสี่ยงไปในหลายคือเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ก็คือพอมีได้เงินมาจากการลงทุนแล้วก็นำไปลงทุนต่อในธุรกิจเดิมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม ถูกต้องครับผมใช่ ใช่ ตัวเองใช่หรือไม่งั้นก็ไปฝากธนาคารซึ่งอย่างที่เราทราบกันดอกเบี้ยก็ต่ำมากนะครับลดลงลดลงเรื่อยๆฉะนั้น
อืม
ไม่ถูกต้องถ้าเผื่อเทียบกับของในยุโรปหรือในอเมริกาเขาซึ่ง
อ๋ออืม
high net worth people เนี่ยคนที่มีความมั่งคั่งเนี่ยเอาไปลงต่อยอดในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนรวมถึงกระจายความเสี่ยงอื่นๆก็ทำให้ผลตอบแทนมากขึ้นด้วยครับผม
นี้จะมีวิธีการนะคะในการลดความเสี่ยงแล้วกระจายความเสี่ยงมีเครื่องมือหรือบริการทางการเงินอะไรบ้างไหมที่จะสามารถต่อยอดความมั่งคั่งหรือว่าต่อยอดสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ให้งอกเงยไปได้
อันนี้ก็ต้องติดตามดูในของ KKP Focus ในเทปนี้นะครับผมเพราะว่ามีภาพในเรื่องของการที่จะบริหารความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในการลงทุนรวมไปถึงความเสี่ยงในอนาคตว่าการส่งมอบกิจการต่างๆนะครับผมมากขึ้นด้วยในระยะต่อไปครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะประเด็นที่พูดคุยกันวันนี้ทั้งหมดนะคะมาต่อยอดความมั่งคั่งกันในช่วงหน้ากับดร.เมธีจันทวิมลช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะ
ครับ